เนื้อแดดเดียวเกรดพรีเมียมขนาด ห้าร้อย กรัม เนื้อโคขุนอย่างดี คัดสรรส่วนที่นุ่มที่สุด หมักจนเข้าเนื้อ แล้วนำไปตากแสงแดดธรรมชาติ รสชาติกลมกล่อม เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆ ไม่มีเหนียวอย่างแน่นอน โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สอง แพ็คในราคาเพียง หกร้อยห้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ งามไส้สิงคโปร์แหกโผพบไบเดนชาติเดียว ฮุนเซนจ่อนำอาเซียนคุยจีน ไม่ได้เป็นพันธมิตรสหรัฐ จากที่สหรัฐได้มีการเชิญประเทศอาเซียนไปประชุมปลายเดือนมีนาคมนี้ ต่อมามีการขอเลื่อนออกไป พร้อมๆกับเสียงคัดค้านไม่อยากให้ประเทศไทยเดินทางไปร่วม เพราะกังวลถึงความสัมพันธ์กับจีนและรัสเซีย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า นายกฮุนเซน ในฐานะประธานอาเซียน กำลังประสานประเทศอาเซียนจัดประชุมร่วมกับจีน เพื่อทำความเข้าใจว่าอาเซียนไม่ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตร ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกหรือนาโต้สอง ขณะที่สิงคโปร์กับบางประเทศกำลังประสานงานไปประชุมกับไบเดนตามที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนในฐานะประธานอาเซียนได้ประกาศเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนด ลองทายดูกันครับว่าประเทศไทยจะไปประชุมกับจีนหรือสหรัฐ คงจำกันได้นะครับเมื่อปีกลายผมโพสต์ข่าวกงสุลใหญ่กัมพูชาประจำสระแก้วมาเยี่ยมอำลาได้บอกว่าท่านจะเป็นผู้อำนวยการการประชุมอาเซียน ซึ่งกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ และบัดนี้ท่านก็ทำหน้าที่อย่างสง่างาม เป็นเกียรติศักดิ์ศรีของอาเซียน และเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของอาเซียน ขอแสดงความยินดีและชื่นชมครับ ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook World Update ได้มีการโพสต์ข้อความระบุแหล่งข่าว อาร์ ที และสื่อท้องถิ่นพม่า ถึงความคืบหน้าในการประชุมกับสหรัฐของชาติอาเซียนด้วยว่า สิงคโปร์ถูกชาติอาเซียนลอยแพไปรายงานตัวสหรัฐตามลำพัง ท่ามกลางการขับเคี่ยวจัดระเบียบโลกใหม่ของขั้วมหาอำนาจเก่าสหรัฐที่ครองโลกมาหลายทศวรรษกับขั้วมหาอำนาจใหม่รัสเซียและจีนที่กำลังมาแรง มีอาวุธสะสมมากกว่า พลังงานมากกว่า ประชากรมากกว่า อาหารมากกว่า ทำให้สหรัฐค่ะต้องเรียกเช็คชื่อชาติบริวารทั่วโลก ซึ่งมีหลายชาติในยุโรป ตะวันออกกลางเอเชีย เริ่มแตกแถวแปรพัก สหรัฐจึงเรียกเช็คชื่อประเทศกลุ่มอาเซียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วอชิงตัน ถึงวันนัดมีเพียงลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ไปรายงานตัวประเทศเดียวต่อโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ ส่วนชาติที่เหลืออ้างว่าป่วยและติดภารกิจสำคัญไปรายงานตัวด้วยไม่ได้ ส่งผลให้บนเวทีแถลงข่าวมีเพียงสิงคโปร์และสหรัฐเท่านั้น ส่วนประเด็นพบกันก็เป็นเรื่องการแทรกแซงกดดันรัฐบาลเมียนมาของพลเอกมินอองไลน์ที่มีจีนและรัสเซียหนุนหลัง โดยก่อนที่ทหารเมียนมาจะทำการรัฐประหาร รัฐบาลของนางองซานซูจีได้อนุมัติให้กองทัพสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพและยิงขีปนาวุธที่หมู่บ้านเกาะโคโคทะเลอันดามัน ห่างจากกรุงย่างกุ้ง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงพม่าเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในระยะยิงขีปนาวุธสหรัฐ ทำให้ทหารเมียนมาต้องชิงรัฐประหารเสียก่อน ไม่เช่นนั้น กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงเมียนมา กรุงเทพของไทยคงโดนหางเลขขีปนาวุธสหรัฐจ่อประตูบ้านเหมือนรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและจีนก็พบปะกันเป็นครั้งแรก ภายหลังประธานาธิบดีปูตินรัสเซียกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลงนามสนธิสัญญาจะจัดระเบียบโลกใหม่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นครปักกิ่ง และจีนไฟเขียวให้รัสเซียบุกยูเครน โดยขอเพียงจบมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียก่อน หลังจากนั้นอีก สี่ วัน รัสเซียก็ทำตามแผนเชือดยูเครนให้สหรัฐดู การพบกันของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและจีนครั้งนี้ เพื่อประเมินความก้าวหน้าการจัดระเบียบโลกใหม่ที่เป็นธรรม และแสดงถึงความเป็นปึกแผ่นของสองชาติที่เกาะกันแน่น แม้สหรัฐจะพยายามขู่จีนว่าห้ามอยู่ฝ่ายรัสเซีย เพื่อที่สหรัฐจะได้เล่นงานรัสเซียก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นงานจีน แต่ข้อต่อรองนี้จีนไม่สนใจ ทั้งสองชาติจึงประกาศว่าพวกเขาเหมือนเหล็กหุ้มความสัมพันธ์กันและกัน ดูท่าสิงคโปร์จะถูกเพื่อนอาเซียนลอยแพเจอของแข็งซะแล้ว โชคดีนักเกาะสิงคโปร์
สมุนสหรัฐซวยทั่วหน้าค่ะ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไม่ต่างกับยุโรป โอดต้องใช้ทองคำแลกเงินรูเบิลจ่ายค่าพลังงาน เมื่อวานนี้ค่ะ สามสิบ มีนาคมทางเพจ World Update ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ค่าเงินรูเบิลของรัสเซียแข็งค่ามากที่ แปดสิบสามจุดหก รูเบิลต่อดอลลาร์ โดยอ้างจากแหล่งข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์และศุลกากรญี่ปุ่นโดยระบุว่า การเจรจาสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนั้นใน สาม ครั้งแรกเจรจากันต่อหน้าสถานที่เบลารุส ในครั้งที่ สี่ เจรจาทางออนไลน์ แต่ยังไม่สามารถตกลงอะไรกันได้ เหตุเพราะทางฝ่ายยูเครนนั้นถูกสหรัฐและนาโต้ครอบงำ จึงไม่อาจมีอิสระตัดสินใจได้เอง ประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียเคยระบุว่า เขาจะไม่เจรจากับผู้นำยูเครน แต่จะเจรจากับผู้ที่มีอำนาจเหนือเขาเท่านั้น ดังนั้นการเจรจารอบห้านี้จึงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย การเจรจาครั้งนี้เป็นการเจรจาต่อหน้ากัน สถานที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกี โดยมีประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป เออร์โดอาน แห่งตุรกีเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน เขากล่าวก่อนเริ่มการเจรจาว่า ถึงเวลาที่การเจรจาจะได้ผลฝ่ายยูเครนที่มาเป็นระดับรัฐมนตรี ซึ่งจะต้องนำไปให้คนที่ใหญ่กว่าผู้นำยูเครนเห็นชอบ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจบข้อสรุป อย่างมากก็แค่กองทัพรัสเซียสับเปลี่ยนกำลังล้อมกรุงเคียฟ เมืองหลวง เพราะกลยุทธ์ของรัสเซียคือล้อมแต่ไม่รบ เพื่อทำให้กองทัพยูเครนที่ติดในวงล้อมเครียดกดดันจิตตก อดอยากขาดแคลนอาหาร น้ำ ยา เครื่องอุปโภคบริโภค ตัดไฟฟ้าประปา จากนั้นก็ยิงปืนใหญ่ขีปนาวุธจรวดใส่ที่ตั้งทางทหารไปเรื่อยๆ ตามที่โดนสอดแนมตรวจพบ โผล่หัวออกมาก็ถล่มแต่ไม่บุก ส่วนทหารรัสเซียและนักรบเชเชนที่ปิดล้อมก็ผ่อนคลายร้องรำทำเพลงกันไป ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเสบียงเหลือเฟือ เพราะกองทัพรัสเซียควบคุมท้องฟ้าได้หมด จะขนเสบียงและวอดก้ามาสักเติมเท่าไหร่ก็ได้แต่ยูเครนทำไม่ได้ ด้านผู้นำอังกฤษก็ระบุว่า แม้ผลการเจรจารัสเซียยูเครนจะได้ข้อสรุปตกลงกันได้ แต่อังกฤษก็จะไม่จบ ยังคง sanction รัสเซียต่อไป ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษปฏิเสธที่จะจัดหารถถังให้กับยูเครน เพราะกองทัพยูเครนไม่มีทักษะในการใช้รถถังของอังกฤษ จึงเป็นสิ่งยืนยันมาตลอดว่าสหรัฐอังกฤษและนาโต้ไม่ต้องการให้สงครามยุติ แค่หลอกใช้นายเซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนเป็นหุ่นเชิดเท่านั้น เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนโจไบเดนไปปั่นโปแลนด์ โดยปราศัยปล่อยข่าวหลอกชาวโปแลนด์ว่าค่าเงินรูเบิลของรัสเซียอ่อนลงจนเห็นฝุ่นเหลือ สองร้อย รูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์ เรียกเสียงเฮให้คนฟังปราศัยที่หลงในโลกจินตนาการ เพราะเมื่อเดินออกมาสู่โลกความจริงค่าเงินรูเบิลรัสเซียแข็งค่ามากที่ แปดสิบสามจุดหก รูเบิลต่อดอลลาร์ แทบไม่ต่างกันกับเมื่อก่อนที่ เจ็ดสิบ รูเบิลต่อดอลลาร์ เมื่อรูเบิลเงินที่พิมพ์โดยใช้ทองคำจริงๆค้ำประกันมีค่าแข็งขึ้น ก็ย่อมส่งผลผกผันให้ดอลลาร์ยูโรที่พิมพ์เพิ่มตามใจชอบโดยไม่ต้องมีทองคำค้ำประกัน ก็ย่อมอ่อนค่าลงไปอีกเรื่อยๆ และวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไปถ้าสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้และชาติบริวารไม่ขนทองคำไปแลกเงินรูเบิลเพื่อเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศจ่ายค่าพลังงานให้รัสเซีย ก็ย่อมถูกระงับส่งของให้ เพราะจะถูกชักดาบได้เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนั้นอยู่ซีกโลกตะวันออก มีอุตสาหกรรมหนักจำนวนมาก จึงยังต้องพึ่งพาพลังงาน น้ำมัน ก๊าซ ถ่านหินจากรัสเซีย เพราะขนส่งมาใกล้กว่าสหรัฐ ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ที่อยู่คนละทวีปกัน แม้ญี่ปุ่นจะเดินทางไปขอ ยู เอ อี ช่วยผลิตน้ำมันส่งเพิ่มให้ก็ถูกปฏิเสธ เพราะตกลงกับกลุ่มโอเปกและรัสเซียไว้แล้ว ดังนั้นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็จะขาดแคลนพลังงานจนเจ็บหนักพอๆกับยุโรปเพราะรัสเซียโอเปกต่างผนึกกำลังกันดันเปโตรหยวนเปโตรรูเบิลมาแทนเปโตรดอลลาร์ เมื่อรัสเซียไม่ขายพลังงานให้ญี่ปุ่น เกาหลีใต้เป็นดอลลาร์ แต่บีบให้สองชาตินี้ไปขนทองคำที่มีมาแลกเงินรูเบิลจ่ายค่าพลังงาน และปล่อยเงินทุนสำรองรัสเซียที่สองชาตินี้อายัดไว้ดื้อๆตามลูกพี่สหรัฐ ถ้าชักดาบค่าพลังงาน และไม่คืนเงินที่อายัดไว้กับมหาอำนาจอาวุธ ให้จับตาขีปนาวุธข้ามทวีปจากเกาหลีเหนือและรัสเซียจะปลิวว่อนรัวๆตกรอบเกาะสองประเทศนี้จนพรุน และลุ้นว่าสหรัฐจะกล้าเอาเรือรบมาเป็นเป้าซ้อมยิงขีปนาวุธหรือไม่ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีคิชิดะฟูมิโอะสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครน เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ผู้นำญี่ปุ่นกล่าวว่า ญี่ปุ่นยืนเคียงข้างยูเครน และเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียชีวิตเพราะการรุกรานของรัสเซีย ญี่ปุ่นสนับสนุนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนอย่างเต็มที่ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติม โดยจำกัดธุรกรรมกับธนาคารกลางของรัสเซีย ซึ่งจะทำให้ธนาคารกลางรัสเซียไม่สามารถดำเนินการกับเงินตราและทองคำสำรอง มูลค่ากว่า หกแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์ได้ และยังร่วมกับบรรดาชาติตะวันตก ระงับไม่ให้ธนาคารสามแห่งของรัสเซีย ใช้ระบบชำระเงินระหว่างประเทศหรือสวิฟต์ทำให้บริษัทต่างๆของรัสเซียไม่สามารถจ่ายรับเงินจากต่างประเทศได้ ก่อนหน้านี้รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศระงับการออกวีซ่าให้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับรัสเซีย ห้ามบริษัทญี่ปุ่นติดต่อค้าขายด้วย ห้ามการออกและการซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลของรัสเซียในญี่ปุ่น รวมทั้งห้ามการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ไปยังรัสเซีย รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพิจารณาคว่ำบาตรต่อเบลารุสด้วย โดยอ้างว่าเบลารุสสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย ซึ่งรวมถึงการคว่ำบาตรต่อประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกของเบลารุส และจำกัดการส่งออกสินค้าจากญี่ปุ่นไปยังเบลารุส และยังประกาศบริจาคเงินช่วยเหลือทางมนุษยธรรม หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนเพิ่มเติม จากเงินกู้ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ที่ให้ไปก่อนหน้านี้ รวมทั้งจะขยายระยะเวลาวีซ่าให้กับชาวยูเครนที่อยู่ในญี่ปุ่น ที่กำลังเผชิญสงครามในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ นักวิชาการเผยชัดความวินาศครั้งใหญ่กำลังมาเยือนยุโรป เยอรมันเลิกตามก้นสหรัฐไม่ของงัดปูติน จากกรณีที่ทางรัสเซียออกมาประกาศยื่นคำขาดระบุว่าจะไม่ส่งก๊าซธรรมชาติให้ยุโรปใช้ฟรีๆแน่ หลังยื่นเงื่อนไขให้จ่ายค่าก๊าซเป็นสกุลเงินรูเบิล แต่ถูกกลุ่มชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ จี เจ็ด ปฏิเสธเสียงแข็ง โดยมีการขีดเส้นตายวันสุดท้ายคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ล่าสุดใน Facebook ของดร.สมเกียรติโอสถสภา ได้มีการโพสต์ข้อความระบุถึงเรื่องนี้ว่า เยอรมนีโบกมือลาอวยพรนาโต้โชคดี เตรียมขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งยุโรปแทนอังกฤษ ด้วยรัสเซียกับเยอรมนีนั้นเป็นคู่ปรับรบกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง โดยเยอรมนีพ่ายแพ้ย่อยยับทั้งสองครั้ง จึงเข็ดขยาดขนลุกเมื่อกองทัพรัสเซียบุกทุบยูเครนภาพหลอนเก่าๆของกองทัพรัสเซียที่บดขยี้เยอรมนีอย่างไม่ปราณีทำให้ชาวเยอรมันต้องสอนกันมาว่าอย่าไปยุ่งกับรัสเซียเด็ดขาด อีกทั้งรัสเซียกับเยอรมนีได้มีการแอบลงนามในสนธิสัญญาโมโลตอฟ ริบเบนทรอปฉบับใหม่เพื่อแบ่งปันอำนาจกันในยุโรป ดันเยอรมนีผงาดเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปแล้วกดอังกฤษตกลงทะเลไป แก้แค้นที่สมัยก่อนอังกฤษกดขี่เยอรมนีจนกลายเป็นสงครามโลก และเยอรมนีนี่เองคอยนำอีก สิบห้า ประเทศยุโรปเตะตัดขากลุ่ม อี ยู จำนวน ยี่สิบเจ็ด ประเทศไม่ให้ออกมติแบนพลังงานจากรัสเซียถึงตอนนี้ แต่ชาติใดอยากแบนก็เป็นเรื่องส่วนตัว และเยอรมนียังเป็นก้างขวางคอไม่ให้ยอมรับยูเครนเข้ากลุ่ม อี ยู ส่วนอังกฤษก็ทำอะไรไม่ได้เพราะลาออกจากกลุ่ม อี ยู ไปแล้ว อิทธิพลครอบงำยุโรปจึงลดลงเรื่อยๆใน อี ยู ตอนนี้จึงแตกเป็นสองฝ่าย ถ้าจะลงมติแบนอะไรรัสเซียทางเยอรมันและผองเพื่อนจะป่วนจนล่มทุกครั้ง ปัจจุบันธนาคารของเยอรมนีก็ไม่ยอมแบนระบบโอนเงินระหว่างประเทศสวิฟกับรัสเซีย และยังคงซื้อขายพลังงานและสินค้ากับรัสเซียหน้าตาเฉย โดยอ้างว่าเยอรมนีขาดพลังงานจากรัสเซียไม่ได้แม้แต่วันเดียว ล่าสุดทางด้านของนายโอลาฟ ชอลซ์ นายกรัฐมนตรีเยอรมัน ประกาศว่าจะไม่ส่งทหารเยอรมันไปร่วมกับกองกำลังนาโต้บุกเข้าไปในยูเครนเด็ดขาด ผมได้ยินเสียงของบรรดาผู้ที่เรียกร้องให้จัดตั้งเขตห้ามบินหรือกองกำลังนาโต้ในยูเครน แต่ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเยอรมันก็จะไม่เอาด้วย รัสเซียคือเจ้าพ่อพลังงานโลกทั้งแหล่งน้ำมันและก๊าซมากองอยู่ที่รัสเซียมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียยังงัดมุกใหม่ๆมาสร้างความแตกแยกปั่นป่วนให้กับยุโรปและพันธมิตรสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเขาประกาศบีบประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซียว่า จะขายน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติให้ แต่ต้องจ่ายเป็นเงินเปโตรรูเบิลเท่านั้น ไม่รับเงินดอลลาร์และยูโรที่ด้อยค่าลงเรื่อยๆ ส่วนประเทศที่เป็นมิตรกับรัสเซียจะจ่ายค่าพลังงานเป็นเงินหยวนรูปีหรือสกุลอื่นอะไรก็ได้สามารถคุยกันได้ ถ้าซื้อล็อตใหญ่รัสเซียลดกระหน่ำ summer sale ราคาพิเศษให้อีก เช่น อินเดียซื้อ สาม ล้านบาร์เรล รัสเซียลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด ซึ่งจะมีผลให้ชาติพันธมิตรสหรัฐที่ทนม็อบสารพัดขย่มรัฐบาลไม่ไหว จำใจจะต้องมีการเทขายดอลลาร์ยูโรทิ้ง แล้วไปแลกซื้อเงินรูเบิลเป็นเงินทุนสำรองเอาไว้จ่ายค่าพลังงานให้รัสเซียสัดส่วนเปโตรดอลลาร์จะลดลงต่ำไปอีกอย่างรวดเร็วจากนี้ไปไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก จะทำให้เงินดอลลาร์ยูโรเฟ้อด้อยค่าลงอย่างหนัก จากปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐยุโรปราว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะวิ่งขึ้นไปสู่อวกาศ ยากจะจินตนาการ รัฐหรือเอกชน ประเทศใดสายป่านสั้นจะหมดปัญญาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ เพราะค่าเงินจะอ่อนค่าจนขาดทุนไม่เหลือนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจในยุโรปและสารพัดม็อบจะออกมาเขย่ารัฐบาลจนเกิดจลาจลไปทั่วเพราะความยากจนและอดอยาก ถ้าไม่คุกเข่ายอมรัสเซียและจีนให้จัดระเบียบโลกใหม่เสียแต่โดยดี ความวินาศครั้งใหญ่ที่สุดจะเกิดกับยุโรปไม่นานต่อจากนี้ หมากโหดเกมนี้ของพันธมิตร รัสเซีย จีน โอเปกเรียกว่ายืมดาบจัดการกันเองแสบมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับ ตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับ หอมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมครับในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อ สี่ห่อในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ
กลาโหมของรัสเซียแถลงยึดเมืองใหญ่ยูเครนเบ็ดเสร็จขณะชาติ อี ยู คลานขอซื้อก๊าซด้วยรูเบิลค่ะ จากการที่เรื่องราวของรัสเซียและยูเครนยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางการปล่อยข่าวทั้งเท็จและจริงออกมา สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนต่อโลกของข่าวสาร โดยเฉพาะในประเทศไทยค่ะ ก็มีคนติดตามที่ควรรับรู้ถึงข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง โดยในวันนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด มีนาคม ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ ซึ่งเป็นนักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาให้ข้อมูลถึงการสร้างข่าวปลอม พร้อมทั้งยังเปิดเผยถึงสถานการณ์ข้อเท็จจริงที่คนไทยควรจะได้รับรู้ผ่านทางบล็อกดิสว่า ผมเขียนบอกทุกท่านมาหลายวันแล้วว่า อย่าไปเชื่อข่าวลือตามสื่อกระแสหลักที่รายงานว่ารัสเซียจะแพ้ ผมรู้จักกำพืช ซี ไอ เอ และวิธีทำงานข่าวพวกนี้มานานแล้วหนังสือพิมพ์ที่เสนอข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Reuters เอ พี เอ เอฟ พี เป็นต้น และหนังสือพิมพ์ไทยที่ลอกข่าวมานำเสนอโดยไม่ได้คัดกรองหลายสำนักเชื่อถือไม่ได้ ในโพสต์ก่อนๆผมได้บอกว่าตอนนี้รัฐบาลรัสเซียควบคุมเมืองมาริอูปอลได้แล้ว ยังเหลือแต่กลุ่มต่อต้านที่ลักลอบโจมตีรัสเซีย โดยใช้ยุทธวิธีกลุ่มก่อการร้าย เช้าวันนี้ตื่นมาพบข่าวโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าเมืองใหญ่ๆของยูเครน กองทัพรัสเซียได้ควบคุมสถานการณ์ไว้แล้ว ซึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจระยะแรก ต่อไปก็จะเข้าขั้นภารกิจระยะที่สองคือเก็บกวาดที่เหลือและจัดการให้เกิดเสถียรภาพ ตอนนี้กองทัพรัสเซียหันไปกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายยูเครนที่พากันไปตั้งค่ายในเขตดอนบาสอยู่ อีกไม่นานก็จะกวาดล้างแล้วเสร็จไปอีกที่ นอกจากนี้ค่ะ ดร.ปฐมพงศ์ก็ยังได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจเกี่ยวกับประธานาธิบดีปูตินและเหตุการณ์ด้วยข้อมูลสำคัญเพื่อการรับรู้ข่าวสารของคนไทยที่ถูกต้องอีกว่า ใครยังไม่ค่อยรู้จักปูตินขอแนะนำให้อ่านประวัติเขาก่อน ใครยังไม่รู้จักสีจิ้นผิงไปอ่านประวัติเขาก่อน จะตั้งตนเป็นกูรูครับข้างล่างนี้ เป็นบทวิเคราะห์ผม ถ้ากูรูคนไหนแสดงความคิดเห็นคล้ายผม เวลาเม้าท์มอยทาง YouTube หลังจากผมเขียนไปแล้ว แสดงว่าแอบมาอ่านแล้วขโมยไอเดียผม ไปพูดสร้างภาพให้ตนเอง ผมไม่ได้สนใจติดตามรายการคนไทยคนไหนแม้แต่คนเดียว ผมอ่านจากข่าวแหล่งข่าวต่างประเทศล้วนๆ มีแฟนเพจหลายคน ตั้งข้อสังเกตว่าคนโน้นคนนี้วิเคราะห์เหมือนผมเดะ สงสัยมาแอบอ่านเอาบทวิเคราะห์ผมไปพูดสร้างภาพว่าเป็นของตนเองโดยไม่อ้างที่มาที่ไป ข้อแรกข้อตกลงเจรจาที่ตุรกีเป็นนายหน้า รัฐบาลรัสเซียจะไม่รับ เพราะตอนนี้รัสเซียเป็นต่อในยูเครน เซเลนสกี้หมดทางไปจึงยอมหาทางเจรจา คนที่ชนะสงครามเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขไม่ใช่ผู้แพ้ ยูเครนต้องยอมแพ้เท่านั้น รัสเซียถึงจะยอมรับได้ ข้อสอง รัฐบาลชาติ อี ยู ที่ซื้อก๊าซจากรัสเซียตอนนี้เสียงยังแข็ง แต่ในที่สุดพวกนี้ก็จะค่อยๆคลานมาขอซื้อก๊าซด้วยเงินรูเบิลเหมือนกันหมด หาไม่ประชาชนในประเทศที่เดือดร้อนจะประท้วงกดดันรัฐบาลตามมา ผลก็คือเงินรูเบิลจะมีค่าสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง ใครซื้อรูเบิลเพื่อเก็งกำไรได้เงินเป็นกอบเป็นกำแน่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับ ตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับ ห อมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกระยาสารทขนาด สองร้อย กรัมครับในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อ สี่ห่อในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ